สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ คำแรกนี้ก็เป็น คำแรกวันที่ยี่สิบสี่ พุธที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิกัดบ้านห้วยคูหมู่สิบสี่ตำบลนานังพุนพิสัยหนองคายครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนก็ มาเอางัวกับคอก มากอกยางัวพี่น้องเอ้ย ปีสำดำพ้อย เกิดโรคเกิดภัยมาเยี่ยมมายามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แถวทางบ้านลุงอ้วนนี่ลำปีกำลัง ระบาดเด้อพี่น้องเอ้ย คอกงัวลุงอ้วนก็ โดนไปแล้วสองพี่น้องเอ้ย เป็นสองตัว เป็นงัว นี่แหละครับรุ่นนี้แหละงัวแม่นางงัวแม่นางน้อย รุ่นปีหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ที่ลุงอ้วนเอาเสียกของข้อไว้แม่นละ นี่แหละตัวหนึ่งนี่ ลุงอ้วนเขาก็กรอกยาแล้ว ยาเสาแรงพี่น้อง หลังจากหมอเพิ่นมาฉีดยา หมอเพิ่นก็แนะนำ เบื้องต้นเนาะครับ ตามที่ลุงอ้วนได้ถามมาเกี่ยวกับ การรักษาเบื้องต้นนะครับที่มันเป็น หมอเพิ่นก็ให้คำแนะนำ อ่าเป็นเริ่มเป็นตุ่มหรือเป็นบาดเริ่มต้นก็ให้เอาอัน ว่านหางจระเข้ว่าซั่นพี่น้อง หมอเพิ่นแนะนำลุงอ้วนมาว่าว่านหางจระเข้เด้อว่าซั่น เอามา ก็หลายพอประมาณพุ่นละมาสับสับสับมุนๆแล้วก็ มัดใส่ผ้าดางเขียวหรือมุ้งเขียวเฮานี่ ใส่แล้วก็ มัดคือเป็นรูปประคบถูนะครับถูตามตัวตามตุ่มมันละหม้องที่เกิดบาดเกิดแผลละ ให้เป็นค่ายความออกฮ้อน นี่คือเป็นการรักษาเบื้องต้นพี่น้อง ต่อมาก็ ที่ลุงอ้วนรักษาหรือเอายาให้อยู่นี้ก็ คือยาเพ่นมิสซิลินครับ พี่น้อง ยาเพ่นยาแก้อักเสบ ทางหมอเพิ่นว่าให้เอา ยา แก้อักเสบกรอกเช้าแลงว่าซั่นเช้าเม็ดแลงเม็ด โอ้รักษามาเนี่ยเป็นอาทิตย์ได้พี่น้องเลย เสาเม็ดแรงเม็ด หมอเพิ่นว่าปีนี้แปลก โรคมางวดนี่แปลกพี่น้อง คือว่าเพิ่นสิลงขาบัดนี้ แต่ก่อนสิเป็นตุ่ม แต่ว่าบ่ลงแข้งลงขาปีนี้ลงขาพี่น้องเอ้ย ของลุงอ้วน ลงขาหลังทั้งสองตัว เพิ่นมีอาการขาบวมขาไข้ อันตรายอยู่ตัวหนึ่งของลุงอ้วนเพราะว่ามันอยู่กกเล็บพี่น้องตุ่มมันแตกแล้วอยู่กกเล็บ ก็สิบ่คือสิบ่เบิ่งแล้วนะ ว่ามันอาจจะ เป็นบาดเป็นแผล นะครับ ตัวหนึ่งเป็นบาดเป็นแผลอยู่กกเล็บ อันตรายว่าท่านหมอเพิ่นว่า ยิ่งลงน้ำฤดูนี่มีโอกาสเล็บถอด โอ้รายการพี่น้องเอ้ย โรคกันนี่ เป็นสองตัวตัวหนึ่งไข้แนว จับยากส่วนก็ได้ เอาข้าวกล้องเพิ่นมาพิงไฟข้าวขาดจับบ่ได้เลยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้กวกซ้ำตน ไปทางไหนบุเพิ่นย้าน <laughs> ถ้ามือหมอมาฉีดยา ย้านตื่นบักไง ไปอาลาด สองตัวพี่น้องไอ้โดน ฟอกลุงอ้วน แต่ว่าในหมู่บ้านนี่เป็นหลายเลยดิพี่น้องเริ่มระบาดหลายแล้ว โรคลัมปีสกิน แนวบ้าน คอกของพ่อดองแม่ดองนี่ใกล้ๆกันกันเนี่ยครับนี่ ก็เป็นอยู่หลายตัวอยู่นี่ ที่เราเห็นอยู่ ส่วนมากก็งัวน้อยแหละครับงัวรุ่น รุ่นเกือบปีนี่นะครับหกเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่รุ่นปีนี่ ลงขาเบิดพี่น้อง แล้วก็สองขอกสามขอกอยู่ในบ้านในหมู่บ้านก็ตามที่ลุงอ้วนไปเบิ่งนี่ก็ลงขาคือกันขาบวมขาไข่ ตามที่หมอเพิ่นมาหารักษามาฉีดยากับเพิ่นว่า โรคมางวดนี่แปลก เกี่ยวกับขา เป็นตุ่มแล้วก็ขาบวมขาไข่ โอ้ยก็มาสิไปติดแนวเถอะเนาะว่าสนุก ราคาตกแล้วบ่แล้ว มาโดน โรคลำปีกลับมาอีก บักลาปลอดภัยเด้อนี่นอนคนละงองนี่ <laughs> ว่าเขาก็ได้สองเดือนครับเพิ่นนี่ ผิงไฟยังพยายามดังไฟก่อไฟไล่ยุงไล่เหลือก แมลง นำ พาหะนำโรคนะครับ พวกลุงอ้วนก็พยายามเฮ็ดให้มันแห้ง ฝนก็ตกดีดีพี่น้องไอ้ปีนี้เป็นจังไดวะ ที่ขาดหายในการทำคลิปเลาะคอกเลาะฟาร์มเลาะ ตลาดตะลี่กับบ่ย้อนหยังเด้อพี่น้องเอ้ย อยากน้ำป่าน้ำฝน ตลาดไกลแน่ก็บ่ได้ไป ฟ้าฝนตกพี่น้องฝนลงอีกแล้ว เริ่มลงเม็ดอีกแล้วสวดสวดมาแล้วพุ่น เบิดมือเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนเป็นเรื่องของธรรมชาติห้ามเพิ่นบ่ได้ละเพิ่นตกก็ตกไป แห้งแล้งไรก็บ่ดี ตกมาใส่ข้าวใส่น้ำ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศยามแลง มาดังไฟให้งัวเอางัวเข้าคอก เอายาใส่บาดใส่แผล กอกยางัวนำพี่น้อง สองเม็ดแรงเม็ดละลุงอ้วนรักษาอยู่นี่ บ่ได้ขึ้นบ้านดอกลุงอ้วนนอนไร่นอนนาล่ะพี่น้อง อยู่ทุ่งอยู่ทา กับหมูเห็ดเป็ดไก่กับงัวกับควายนี่ล่ะ บรรยากาศท้องทุ่ง ลงคลิปไปว่าจะขายโคมหนึ่งกับแม่หนึ่ง โอ้ พ่อค้ามาเบิ่งกับพานพี่น้องเอ้ยเอา ยิ่งเป็นโรคอยู่นี่ เพิ่นก็ มาไว้สักก่อนรักษาสักก่อนว่าซั่น เดี๋ยวจะไปทางอื่น แต่เนาะงัวหน่อยตัวนึงไปทางไหนเนาะตัวมัน เป็นโรคเป็นไข้พี่น้องไอ้ย่านซะแล้ว ย่านฉีดยา เรียนทางไหนบุ ข้าวหลุดหรือคล้องมาได้เลยบัด ลุงอ้วนมันสิให้ยาเพิ่นจักเม็ดซะเนาะ ป้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันมียาป้องกันอยู่ซุมื้อฉีดป้องกันไว้ ลุงอ้วนบ่ได้ฉีดป้องกัน หมอเพิ่นว่าสิมาฉีดให้ลุงอ้วน ก่อนหน้าที่สิเป็นนี่ก่อนสินั่นนี่ เพิ่นว่าเข็มละสามสิบบาท ต่อตัว ตัวละสามสิบบาท ฉีดตัวละเข็มว่าซั่น ลุงอ้วนเพิ่นบ่ได้ป้องกันฉีดไว้พี่น้อง เพิ่นกลับมาเท่านี้ก็โอ้ยโดนเลยลุงอ้วนสองตัวเลย เออพยายามมาดังไฟ ไล่ยุงให้เพิ่น ผูกเสียกเหี้ยไว้ ไฟไหม้ก็เรากระเด็ดอยู่ เอาเหี่ยกันเข้าไปแล้ว ช่วงนี้ แมงพาหะนำโรคพี่น้อง พวกเหลือกพวกแมลงกินเลือด พวกแมงวันพวกเหลือกพวกหิน สำคัญ ถ้าพี่น้องบ่ทันได้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ เอายาฉีดป้องกันไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเขตอื่นทางอื่นก็ได้ เขตบ้านลุงอ้วนเขตตำบลนานังนี่ เริ่มละ หมู่บ้านของลุงอ้วนนี่โดนไปหลายคอกเลยครับ ลุงอ้วนก็เฮ็ดเห็นกันนี่ นี่ละตัวหนึ่ง ป้องกันไว้ หมอเพิ่นว่ามียาอยู่ เข็มละสามสิบบาท ยาป้องกัน โรคตัวนี้โดยเฉพาะ เบิดหลายเติบหนึ่งอะเด้ลุงอ้วนฉีดสองตัว สองเที่ยวเลยนี่ อันนั้นเป็นเริ่มแรกไปคือลุงอ้วนเว้าไปตะข้างต้นละคือ ว่านหางจระเข้ครับ ใส่ได้เบื้องต้น เอามาสับมุนๆแล้วก็ ใส่ผ้าดางเขียวหรือมุ้งเขียวเฮานี่ ว่าเป็นลูกประคบ มัดถูน้ำตัวน้ำตัวเพิ่น แล้วก็ยาฝุ่นเด้อพี่น้องยาฝุ่นอย่าลืม ถ้าตุ่มมันแตกแล้วใส่ กันหนอนกันแมลง ลุงอ้วนเริ่มไข้แน่ขึ้นแล้วล่ะ ขาก็เริ่มแวบแล้ว เป็นเป็นมือแรกพี่น้องเอ้ยขาไข่ เห่าเอียงนี่ ลากขากลับไปก็สิบ่ได้ เนี่ยถือว่าดีขึ้นเลยนี่ครับนี่นี่ตัวนี้ยืนนี่นี่ เนี่ยขาข้าง ขาหลัง ขาหลังข้างซ้ายนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วครับเคยแบบหลายเติบ ยุบหลายเติบ ตุ่มเพิ่นก็เริ่ม แห้งแล้วครับ มาฉีดยาให้สองเที่ยวแล้ว หรือผู้ใดมียาดีเคยผ่านประสบการณ์ที่มันเป็น ปีสองสามปีที่ผ่านมากะ คอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า แผลเพิ่นนี่เศร้ายากซะเหลือเกิน คือหมอเพิ่นแนะนำล่ะยาแก้อักเสบเช้าเม็ดแลงเม็ด เลี้ยงมาทั้ง ยากลำบากทั้งราคาก็ งัวช่วงนี้ก็ลงพี่น้อง ก็บ่ลงแล้วว่าอยู่โตแล้วล่ะ ลงมาสุดขีดแล้วก็อยู่แล้วล่ะ ก็บ่อยากให้เกิดกับคอกไผฟาร์มอะไรล่ะ ให้พยายามรักษา ดูแลนะครับ สังเกตงัวของเจ้าของ แต่ละคอกลุงอ้วนกับ ผิดสังเกตจมือเอางัวตัวนี้เคยย่างคือบ่ย่างว่าซั่นตื่นขึ้นมา โอ้ขาเพิ่นบวมบักใหญ่ครับตัวนี้ ย่างก็บ่ได้ ลากขาไปมันหนักขาบวมบักใหญ่ ยาเพิ่นก็ดีอยู่หมอก็ได้มันฉีดให้ ครั้งแรกก็ยุบ ลุ้นมาก็ยุบเลย ยังแต่แผลเพิ่นนี่แหละ กำลังรักษาแผลอยู่นี่ซุมื้อนี่ คอกของพ่อดองแม่ดองกัดพุ่น ไต่กันไปพุ่น เป็นโดนนึงกันนี่ครับมันอยู่ใกล้กัน สงสัยแมลง พาหะนำโรคละไปใกล้กัน คอกของลุงอ้วนเป็นก้อน มีในบ้านกันหลายคอกอยู่ครับ สิโดนคือกันละขาไข่ขาบวมกันละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเว้าสู่กันฟังเนาะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว เกี่ยวกับโรคกับภัย มาบังเบียดผู้เลี้ยงงัวนะครับ เป็นแล้วก็รักษา ตามอาการที่ลุงอ้วน ได้รับคำแนะนำจากหมอมาแล้วครับ ยาพ่น ยาฝุ่น ใส่แผลนะครับยาแก้อักเสบ น้ำลานปศุสัตว์ อันตรายนะครับ ที่เป็นลงแข้งลงขา ลุงอ้วนตุ่มแตกแล้วเริ่มสิจับเกล็ด เริ่มแห้งแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็หลาย ก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ